สวัสดีครับ ในการทำงานของเราก็จะมีการแปลงไฟล์ต่างๆนะครับ เพื่อส่งงานในส่วนของ Office แล้วก็จะมีแปลงไฟล์เป็นไฟล์จากไฟล์ Word เป็น PDF หรือไม่ก็ส่งจากไฟล์ Word โดยตรง แต่จากการส่งจากไฟล์ Word โดยตรงนะครับ บางครั้งบางครั้งมันก็เกิดปัญหาว่าฟอนต์ไม่ตรงกันบ้าง ต้องมาหาฟอนต์บ้างอะไรต่างๆนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานด่วนได้ ใน <coughs> กรณีนี้ เรามาดูวิธีการแปลงไฟล์กันนะครับ อันดับแรกก็คือไปที่ตัวนี้ในส่วนของผมนี้ผมมีไฟล์ master อยู่แล้วนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ตัว save นะครับ save as นะครับ ในกรณีนี้ผมไว้ในโฟลเดอร์นี่หน้า desktop นะครับ โฟลเดอร์นี้ก็สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ลอง save ลอง save นะครับ save ปุ๊บนะครับ ลอง save ดู อ่ะเมื่อ save เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ เป็นตัวเบราว์เซอร์เบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับ ก็คือเราไม่มีโปรแกรมอยู่ในโปรแกรม Acrobat อยู่ในเครื่อง มันก็จะเป็นเบราว์เซอร์คือสามารถรันให้ได้นะครับ แล้วก็มาดูทีหนึ่งนะครับว่านะครับควายนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเก็บกดที่คีย์บอร์ดนะครับด้วย เอฟ สิบสอง นะครับ ก็ PDF นะครับ แล้วก็เซฟอันนี้ผมขีดสองเนาะนะครับนี่นะครับก็ไม่มีโปรแกรม Acrobat ในเครื่อง เราก็สามารถที่จะดูไฟล์ PDF ได้นะครับ ก็ผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องการใช้งานในส่วนของการแปลงไฟล์นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จากคราวก่อนที่เราแปลงไฟล์ Word เป็น PDF นะครับ ครั้งนี้เราก็จะแปลงกลับไปที่เดิมนะครับ หรือจะแปลงเป็นไฟล์ภาพเพื่อส่งให้กับคนอื่นหรือเพื่อนนะครับ ก็ตามแต่ท่านจะสะดวกนะครับ ในกรณีแปลงไฟล์เป็น Microsoft Word นะครับ มีขั้นตอนดังนี้คือไปที่ไฟล์นะครับ อันนี้ผมลงโปรแกรม Acrobat ไว้แล้วนะครับ ไป Export นะครับ ไปที่ Microsoft Word นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นใครไปอยู่หน้าในส่วนของอื่นกว่านี้ครับ นะครับ Document ไหมอะไรต่างๆนี่ครับของผมนี้ ของผมลงหน้า Desktop เลยนะครับ ผมก็แปลง กด Save เลยนะครับ นะแล้ว run ปื๊ด เราไปลองดูที่หน้า Desktop ดีๆนะครับว่า มายังมาแล้วนะครับ อันนี้ แปลงเรียบร้อย นี่นะครับ มาแล้วแล้วก็ลองนะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขได้ปกติเหมือนเดิม นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ลบทิ้งนะครับ เราเปิดที่หน้านี้กันเลยนะครับ นะครับ แปลง แปลงไฟล์นะครับ Export นะครับ Microsoft Word นะครับ Word Document แล้วก็ไปที่ตัว Desktop ที่ผมวางไว้นะครับ ลองเซฟดู นะครับ เราลองปิดไปเลยก็ได้เลยย่อก่อน นะครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ท่านก็สามารถแก้ไขได้ เห็นไหมครับ ได้ตามปกติแล้วก็เซฟ ในกรณีที่ต้องการแปลงไฟล์ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ภาพท่านก็ทำได้อย่างนี้นะครับ Export เหมือนกัน ในนี้นะครับผมแนะนำให้ท่านเป็นตัว พี เอ็น จี นะครับ พี เอ็น จี จะมี เป็นภาพที่มีขนาดที่ resolution สูงกว่าใน ในตัวด้านสองตัวบนนี้นะครับ แต่ตัวล่างนี้ไม่แนะนำครับ มันใหญ่เกินไป นะครับ เป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็ สร้างโฟลเดอร์มาสักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ นะครับ เซฟ นะครับ ปึ๊ดลองเข้าไปดูนะครับ มาแล้วครับ ก็เป็นไฟล์ภาพที่ท่านต้องการนะครับ นะครับ เป็นไฟล์ภาพแล้ว อันนี้ ในกรณีนี้นะครับ ในการแปลงไฟล์ ก็จะได้ก็ต่อเมื่อไฟล์นั้นนะครับ เป็นไฟล์ text จริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟล์ภาพ พอเป็นไฟล์ภาพออกมาแล้ว มันก็จะแปลงไฟล์เป็น Word ไม่ได้นะครับ ท่านต้องดูด้วยนะครับ ว่า วิธีดูง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากมายครับเนี่ยลองเอามาเอา cursor ไปจิ้มดูนะครับ มันได้ไหม นะครับนี่คือเป็นไฟล์ text แต่ถ้าเป็นไฟล์ภาพ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เรา มาดูว่าไฟล์ PDF นะครับ แต่ละไฟล์ที่จะสามารถแปลงเป็น Word ได้ไหม นะครับ อันนี้กระบวนการนี้นี่ผมได้ลอง แปลงไฟล์ให้ท่านดูนะครับ จากไฟล์ Word ธรรมดาแล้วก็ไฟล์ภาพดูนะครับ กระบวนการดูก็มีประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ถ้าท่านสามารถที่จะ forward ไฟล์หรือ export ไฟล์นะครับ กลับไปเป็นไฟล์ Word ได้ก็คือดูอย่างนี้นะครับ ท่านสามารถนะครับเอาเมาส์ไปคลิกที่ตัวด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดสถานะอย่างนี้เป็นเคอร์เซอร์กะพริบอย่างนี้ ท่านสามารถที่จะแปลงไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่แปลงแปลงไฟล์ได้ ไป export นะครับ ไปที่ Microsoft Word นะครับ <coughs> ท่านก็สามารถแปลงได้แปลงแล้วได้จริงไหมเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ มันสามารถที่จะลบและแก้ไขได้นะครับ อันนี้ครับคือเป็นไฟล์ Word อย่างแท้จริงนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ภาพ ที่ท่านจะเจอบ่อยๆ เป็นไฟล์ภาพแล้วเอามาแปลงไฟล์เป็น PDF เพื่อกันการ copy wording นะครับ หรือข้อมูลต่างๆที่เราได้พิมพ์ลงไป อย่างเช่นดูนี้ครับตัวอย่างนี่นะครับ พอเมาส์คลิกเข้าไปจะเป็นไฟล์รูปแบบนี้ อย่างนี้นะครับ นี่คือไฟล์รูปนะครับ วิธีการดูดูประมาณนี้นะครับนะครับ ดูได้ประมาณนี้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการมาแก้ไข หรือพยายามหาวิธีการทำต่างๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องหานะครับอ่ามันเป็นภาพก็คือภาพนะครับ ท่านต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ